ยินดีต้อนรับสู่ AK Review วันนี้เรามี 2025 Isuzu D-Max ใหม่ล่าสุดรถกระบะที่แข็งแกร่งเชื่อถือได้และมีสมรรถนะยอดเยี่ยมคุ้มค่าหรือไม่ มาหาคำตอบกันในรีวิวนี้ที่เราจะเจาะลึกทั้งภายใน ภายนอกสมรรถนะและราคา 2025 Isuzu D-Max ได้รับการออกแบบใหม่ที่น่าประทับใจ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงดุดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวบางที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและให้ความรู้สึกทันสมัย กันชนถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ส่วนด้านข้างมีเส้นสายที่บึกบึน ซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตด้านท้ายไฟท้าย LED ถูกปรับให้คมชัดและหรูหรายิ่งขึ้น Isuzu ยังคงความทนทานของโครงสร้างเอาไว้ ทำให้รถคันนี้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและออฟโรด ด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นและระยะห่างจากพื้นมากขึ้น 2025 D-Max พร้อมรับทุกความท้าทาย เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร 2025 D-Max มอบความหรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้น วัสดุภายในเป็นการผสมผสานระหว่างหนังแท้ พลาสติกสัมผัสนุ่ม และวัสดุเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการเชื่อมต่อที่ลื่นไหล เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้สบายและรองรับการเดินทางไกล รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังปรับไฟฟ้า ส่วนที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานสะดวก โดยปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบและมาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน Isuzu ยังเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับ 2025 D-Max ด้วยมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ เช่นอัตราการใช้เชื้อเพลิงระบบนำทางและโหมดการขับขี่ออฟโรด นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียม ที่ชาร์จไร้สายพอร์ต USB หลายตำแหน่งและระบบปรับอากาศแยกโซนเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ด้านความปลอดภัยมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเบรกอัตโนมัติ ใต้ฝากระโปรง 2025 D-Max ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลัง รุ่น 3.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังประมาณ 190 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งในเมืองและออฟโรด นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดตัวเลือกเกียร์มีทั้งอัตโนมัติและธรรมดา 6 สปีดให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองดีเยี่ยม Isuzu ปรับปรุงระบบกันสะเทือนและการควบคุมให้ดียิ่งขึ้น ทำให้การขับขี่สบายแม้ในเส้นทางขรุขระ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมระบบช่วยลงทางชันโหมดการขับขี่แบบต่างๆ และเฟืองท้ายแบบล็อกเพื่อการยึดเกาะสูงสุด ไม่ว่าคุณจะบรรทุกของลากจูงหรือขับลุยทางวิบาก D-Max ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ มาถึงเรื่องราคา 2025 Isuzu D-Max รุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 35,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปที่มีออปชั่นพรีเมียมและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อราคาจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ดอลลาร์ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับคุณภาพและสมรรถนะที่ได้รับ แล้วคุณคิดว่า 2025 Isuzu D-Max คุ้มค่าสำหรับคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม AK Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป